สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 669 ชายวัยกลางคนผู้เรียกตัวเองว่าลูกของเยโมกำลังยืนตั้งตรง ผมนั้นโบกสะบัด สองแขนเคลื่อนไหวร่างเงาสามเผ่าโบราณคำรามไม่หยุด และพุ่งเข้าใส่วังหลิน เบื้องหลังร่างเงาสามเผ่าโบราณคือ ร่างใหญ่ยักษ์ของเยโมนาทีนั้นมันกำลังก้าวเดินเข้าหาวังหลิน ดวงตาวังหลินก็เปล่งประกาย สองฝ่ามือก็สร้างผนึก แทนที่จะร่าถอยกับก้าวเดินไปข้างหน้า ชี้นิ้วขวาตรงออกไป ศีรษะบัญชาโบราณไร้ดวงตานั้น ก็ค่อยๆคำรามและทะยานประสานกับร่างสูงหมื่นฟุตของวังหลิน ด้วยการประสานร่างนี้ ร่างวังหลินจึงเปล่งแสงเรืองรอง และตัวของวังหลินก็ยืนอยู่ตรงหลุมที่อยู่ในตาซ้าย ในเมื่อมรดกเย่โมขาดตาซ้ายไปข้างหนึ่ง เช่นนั้นวันนี้ข้าจะกลายเป็นตาซ้ายเอง เพื่อให้มันสมบูรณ์ แสงเรืองรองก็ออกจากร่างวังหลินห่อคลุมดวงตาซ้ายเย่โมทำให้ศีรษะดูสมบูรณ์แบบ ศีรษะยักษ์ทะยานออกไปปะทะเข้ากับร่างเงาของสามเผ่าโบราณร่างเงาของเย่โมพริบตาเดียวเกิดพายุเสียงดังสนั่น ร่างเงาสามเผ่าโบราณเสมือนคมมีดที่แหลมคม ทั้งสามแทงเข้าใส่ดวงตาบริเวณกลางหน้าผากของศีรษะบัญชาโบราณ หลังจากนั้นไม่นานร่างเงาของเย่โมก็เข้ามาใกล้ และโยนกำปั้นออกไป นาทีนี้ หากดาราจักรคือฟ้าดิน ฟ้าดินก็คงบิดเบี้ยว ศีรษะบัญชาโบราณของวังหลินก็อ้าปาก และพ่นลมหายใจเก่าแก่ออกมาลมหายใจนี้คือแก่นมรดกของวังหลินและเป็นวิชาของเผ่าบัญชาโบราณ ขณะที่วังหลินและชายวัยกลางคนปะทะกันจนเกิดเสียงดังกึกก้อง ชายวัยกลางคนก็สั่นสะท้านร่างเงาสามเผ่าและเงาของเย่โม่เองก็แตกสลาย ชายวัยกลางคนนั้นใบหน้าเริ่มซีดกากโลหิตออกมา ก่อนถูกทำให้กระเด็นกลับไป วังหลินก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน สามคมกระบี่แทงเข้าใส่บริเวณคิ้วของศีรษะบัญชาโบราณทะลุเข้าไปและโจมตีใส่ร่างของเขา ยังมีกำปั้นของเย่โม่อีกที่ทำให้ศีรษะบัญชาโบราณสั่นสะท้านและเกิดการระเบิดวังหลินกักโลหิตและล่าถอยอย่างรวดเร็วบริเวณกลางหน้าผากเกิดรอยแผลจนเห็นเป็นเส้นโลหิตและหยาดโลหิตไหลออกมาจากดวงตาทัศนวิสัยผ้ามัวย้อมเป็นสีแดงฉานขณะวังหลินล่าถอย ก็เงยหน้าขึ้นจ้องมองผู้อ้างตนเองว่าเป็นลูกของเย่โม ด้วยท่าทีดุดัน ชายวัยกลางคนก็มองไปหาวังหลินด้วยจิตสังหารเต็มเปี่ยมนี่คือการต่อสู้แห่งความเป็นความตาย ที่มีเพียงเขาที่จะตายหรืออีกฝ่ายที่จะตายไม่มีทางเลือกที่สามเหลืออยู่แล้ว ยามที่เขาเงยหน้าเจตนาต่อสู้เต็มไปทั่วดวงตา ก้าวเท้าออกไปแต่ไม่สร้างร่างมายาขึ้นใหม่ เขาทะยานไปข้างหน้า ชี้ใส่กลางอวกาศ ดวงดาวกลายเป็นสวรรค์ ชายวัยกลางคนนั้นร้องคำรามจากนั้น อวกาศด้านนอกค่ายกลกงล้อจึงเกิดการบิดเบี้ยว ราวกับมีพลังสายหนึ่งพังคูเข้ามา และทำให้ดินแดนชั้นนอกปั่นป่วนวังหลินค่อยๆจ้องการบิดเบี้ยวอวกาศนี้ทำให้เขาตกตะลึงและสัมผัสถึงวิกฤตความเป็นตายวังหลินคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้มันอยู่กับเขามาค่อนชีวิตดังนั้นเขาจึงยื่นมือออกไปแสงสีเขียวสายหนึ่งก็ปรากฏ ข้างในคือโล่ขนาดเล็กโล่นี้ได้รับการฟื้นฟูแล้วถึงแม้จะไม่ได้ไร้เทียมทานแต่มันมีวิชาที่ชื่อว่าความฝันยุคโบราณวังหลินที่มีระดับบ่มเพาะต่ำต้อยในอดีตได้ใช้วิชาความฝันยุคโบราณก็มากพอจะสังหารเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ได้ ยามนี้ด้วยการค้นคว้าวังหลินเขาจึงสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยการใช้วิชาเต่าความฝัน โล่แสงสีเขียวอยู่ในมือพลังโบราณของวังหลินก็พังพูออกมาจากร่างกาย และเข้าไปในโล่สีเขียวมันกำลังจานเชิญวิชานั้นขึ้นมาความรู้สึกหดหู่ได้ปรากฏขึ้นจากดาราจักรดวงดาวดาราจักรโบราณซึ่งล้อมรอบค่ายกลกงล้อกำลังกลับไปสู่ยุคโบราณอวกาศถูกแทนที่ด้วยฟ้าดินแม้ทั้งหมดนี้จะดูเป็นเรื่องหลอกลวงแต่มันกลับสมจริงยิ่ง จนกระทั่งสั่นสะเทือนจิตใจของผู้คน บนพื้นแผ่นดินมีร่างเงาของเหล่ามารโบราณมีปีศาจโบราณและเหล่าเทพโบราณผุดขึ้นมา เกิดเสียงดังสนั่นแผ่กระจายไปทั่วพื้นดินท้องฟ้าเองก็สั่นสะเทือนขณะที่สามเผ่าโบราณปรากฏขึ้นทีละตนพวกมันปกคลุมผืนดินอย่างหนาแน่นแม้จะมีแค่ 3,000 ตนแต่เพราะร่างกายแต่ละตนขนาดใหญ่เกินไป จึงดูราวกับไม่มีที่สิ้นสุดในโลกยุคโบราณนี้มีสายลมแต่ถึงจะเป็นสายลมก็ยังเป็นสายลมที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายชายวัยกลางคนถูกดึงเข้าไปในความฝันยุคโบราณเขามองขึ้นฟ้าเห็นโลกรอบตัวเองอย่างชัดเจนสีหน้าท่าทีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเพียงนาทีนั้นโลกเกิดการบิดเบือนเท้ายักษ์ย่ำลงมาจากก้อนเมฆพื้นดินก็สั่นสะเทือน รอยแตกร้าวเริ่มแผ่กระจายอย่างไร้ขอบเขต เมื่อเท้ายักษ์ยกขึ้นเกิดเป็นหลุมลึกบนพื้นคราวนี้เท้านั้นกำลังย่ำใส่ชายวัยกลางคนผู้อ้างว่าเป็นลูกของเย่โมเขาพันชักสีหน้าสองฝ่ามือยื่นออกไป หลังจากไล่วิชาก่อนหน้าจึงสร้างผนึกสำหรับวิชาถัดไป เสียงคำรามก็ดัง วิชาที่รุนแรงสุดที่ข้าสืบทอดมาจากท่านพ่อข้าจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกให้กลายเป็นสวรรค์ใช้สองมือของข้าแยกสวรรค์วิชานี้มีนามว่าพาสวรรค์ สิ้นคำพูดเขาคว้าจับอวกาศอย่างรุนแรงและดึงกลับมา เสียงฉีกขาดก็ดังโลกก็สั่นสะท้าน เขาก็ได้เปิดรอยแยกอวกาศขนาดยักษ์ออกมา พลังอำนาจถึงกับทำให้อวกาศขาดสะบั้น เช่นนี้นี่คือวิชาที่ทรงพลังสุดของเย่โมแม้วังหลินจะรู้จักมันเพียงแค่ชื่อแต่เขาก็ไม่มีวิธีใช้ ยามฝ่าเท้าย่ำใส่ชายวัยกลางคน เขาก็ร้องคำรามและยกสองแขนขึ้นฉีกอวกาศอีกครั้งเท้ายักษ์ก็สั่นสะเทือนมันถูกพลังฉีกกระชากจนผ่าออกเป็นสองซีก หลังจากนั้นชายวัยกลางคนจึงหันกลับมาหาวังหลิน พุ่งเข้าใส่พร้อมกับม่านสวรรค์ที่กำลังฉีกขาด โลกก็ส่งเสียงดังสนั่นเกิดรอยแยกขนาดใหญ่ขึ้นร่างเงาของสามเผ่าโบราณทุกตนที่ขวางทางเขา จะถูกพลังผ่าสวรรค์นี้ฉีกขาดเป็นสองท่อน ยามใดที่เขาได้วิชานี้ทุกอย่างจะไม่เป็นอุปสรรค ราวกับทุกชีวิตทั้งหมดเบื้องหน้าถูกฉีกสะบั้น วิชาความฝันยุคโบราณไม่สามารถหยุดเขาได้ เขาพุ่งทะยานผ่านหลายชั้นพร้อมกับเสียงคำรามด้วยความบ้าคลั่งยอมเส้นทางด้วยโลหิตและอยู่ห่างจากวังหลินไม่ถึง1,000 ฟุตวังหลินเต็มไปด้วยเจตนาต่อสู้และมีสมาธิขณะอีกฝ่ายเนี่ยเข้ามาใกล้เขายกแขนขวาขึ้นเป็นฝ่ามือและประทับลงไป ฝ่ามือวังหลินดุจสวงสวรรค์อีกฝ่ายพยายามใช้วิชาผ่าสวรรค์เพื่อทำให้ฝ่ามือวังหลินฉีกขาดฝ่ามือขวาของวังหลินตกลงไปห้านิ้วก็งอเข้าเป็นกำปั้นจนก่อเกิดเป็นประทับเวรกรรมดึงกลิ่นอายที่มองไม่เห็นออกจากฝ่ามือของฝ่ายตรงข้าม วังหลินก็บดขยี้กลิ่นอายนี้จนฝ่ามือของชายวัยกลางคนหยุดชะงักไปชั่วจังหวะแต่มันก็ยังฉีกกระชากมาที่วังหลิน วังหลินก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดแผ่กระจายออกมาจากกลางหน้าผากราวกับมีมือยักษ์สองข้างฉีกกระชากเขาเป็นสองส่วนวิชาทรงพลังอะไรขนาดนี้ วิชาผ่าสวรรค์ทำให้เขาตกตะลึงอย่างยิ่งขณะเดียวกันเต็มไปด้วยความปรารถนาเขาต้องการสังหารชายวัยกลางคนเพื่อให้ได้ทุกอย่างมารวมไปถึงวิชานี้ด้วยขณะวังหลินล่าถอยลูกของเย่โม่ผู้นี้ดูเหมือนจะบ้าคลั่งไปแล้วแล้วพุ่งมาหาสองฝ่ามือขยับเพื่อฉีกกระชากอีกครั้ง เสียงดังปั้งรุนแรงสองฝ่ามือก็หยุดเอาไว้ ราวกับเจอแรงต้านทานผ่าสวรรค์เสียงคำรามก็ดังความเจ็บปวดรุนแรงถาโถมเข้าใส่วังหลินเส้นโลหิตแผ่กระจายออกมาจากกลางหน้าผากวังหลินยาวมาถึงหน้าอกและลงไปถึงท่อนล่างโลหิตก็ไหลออกมาเป็นสายเขาได้ยินเสียงร่างกายตัวเองกำลังฉีกขาดรู้สึกถึงผิวหนังและกระดูกกำลังถูกแยก เส้นโลหิตตรงกลางหน้าผากเองก็แยกออกมาเผยเห็นหัวกะโหลกแม้แต่จมูกและหน้าอกก็เช่นเดียวกันผิวหนังและกระดูกก็เผยออกมา กระทั่งกระดูกยังเริ่มสั่นไหวและแตกหัก ในยามวิกฤตนี้วังหลินก็ยกแขนซ้ายขึ้นมาฝ่ามือเต็มไปด้วยพลังชีวิตเข้ากระแทกใส่อีกฝ่ายขณะเดียวกันแขนขวาเต็มไปด้วยพลังแห่งความตายก็กระแทกออกไป ปรากฏเป็นผนึกแห่งชีวิตและความตายทว่านี่ไม่อาจหยุดยั้งคนบ้าคลั่งตรงหน้าได้ เขาไม่สนอาการบาดเจ็บหรือความตายของตัวเอง ความคิดเดียวในหัวคือฉีกกระชากวังหลินเป็นชิ้นๆ ผ่าสวรรค์เขาเอ่ยขึ้นสองฝ่ามือก็สะบั้นสวรรค์ยังโหดเหี้ยมอีกครั้งเสียงแตกร้าวดังอยู่ข้างหูวังหลินในกระโหลกก็ผุดรอยร้าวขึ้นมา ตรงหน้าอกเริ่มมีกระดูกแตกกระจาย นาทีแห่งความเป็นความตายวังหลินก็หลับตาทุกอย่างในโลกกลายเป็นเท็จความจริงทั้งหมดสูญสิ้นขณะเดียวกันวังหลินยกมือขึ้นสะบัดลงไป ขึ้นสะบั้นนั้นทำให้ท้องฟ้ามัวหมองพื้นปฐพีเหี่ยวแห้งกลิ่นอายของสามเผ่าโบราณหายไป ส่วนหนึ่งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกส่วนลอยเข้าสู่พื้นดิน เตาแห่งความฝันประสานกับฝันยุคโบราณความฝันนี้จะกลายเป็นความฝันของข้ากลิ่นอายของสามเผ่าโบราณเปลี่ยนกลายเป็นพลังแห่งความฝันเพื่อสร้างสรรค์วิชาของข้า ความฝันนิรันดร์กาล ด้วยสายตาของข้าที่ปิดลงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องเท็จเมื่อข้าลืมตาตื่นจงเข้าสู่ความฝันของข้า วังหลินศึกษาวิชาความฝันยุคโบราณมาและถึงแม้มันจะแข็งแกร่งแต่ก็มีขีดจำกัด วิชาความฝันยุคโบราณนั้นเป็นวิชาที่เจ้าของโลกจำทุกอย่างเอาไว้ และเปลี่ยนมันเป็นความฝันเพื่อสังหารอย่างไรก็ตามหากเจ้าของโล่เสียชีวิตไป ความฝันก็จะพังทลายลงและไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ วิชาเต๋าแห่งความฝันที่วังหลินคิดค้นขึ้นมานั้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งนี้ ตอนนี้วังหลินกลายเป็นเจ้าของโลกและเป็นเจ้าของความฝันเมื่อเขาเป็นเจ้าของ ความคิดทุกอย่างของเขาสามารถเปลี่ยนทุกอย่างในความฝันได้หมด ยามที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเขากลายเป็นความฝันยุคโบราณดวงตาที่เปิดออกและภาพฟ้าดินเกิดการสั่นสะเทือนสวรรค์กลายเป็นดวงตาพื้นดินกลายเป็นดวงตาของเขาเช่นเดียวกันเมื่อลืมตาตื่นโลกก็พลันเปิดออกกลายเป็นดวงตาของวังหลินชายวัยกลางคนถึงกับหน้าซีดและหันไปมองสิ่งที่เห็นทำให้เขาตกตะลึงจนตื่นจากความบ้าคลั่ง เขาเห็นดวงตาปรากฏขึ้นในโลกเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและจิตสังหารท้องฟ้าด้านบนคือเปลือกตาบนปฐพีด้านล่างคือเปลือกตาล่างรวมกันกลายเป็นดวงตาขนาดยักษ์ หากแค่นี้เขาคงไม่หวาดกลัวสิ่งที่ทำให้หวาดกลัวคือสิ่งที่เขาเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณ สัมผัสวิญญาณแผ่กระจายทะลุออกไปจากโลกมายาแห่งนี้ เขาเห็นใบหน้ายักษ์ด้านนอกร่างกายของเขาเผชิญหน้ากับดวงตาข้างซ้าย มันไม่ใช่เพียงแค่ใบหน้าแต่ยังเป็นร่างใหญ่ยักษ์เกินเปรียบเทียบ ร่างนั้นสวมชุดสีขาวเรือนผมสีขาว มันคือวังหลินเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตกตะลึงและชะงัก เขาไม่กล้าเนี่ยเชื่อสิ่งที่เขาเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณและสองตา ร่างกายเขาแข็งค้างในตาซ้ายของวังหลินมีความหนาวเย็นเสียดแทงค่อยๆหลับตาลงพลังอำนาจที่สามารถสังหารได้ทุกสิ่งเริ่มกระจายออกมา เป็นไปไม่ได้ชายวัยกลางคนหันกลับไปมองวังหลินที่ตนเองกำลังฉีกกระชาก แต่เมื่อเขาหันกลับมากลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วังหลินหายตัวไปแล้ว ไม่เพียงแค่วังหลินที่หายไปแต่โลกใบนี้ กลับไม่มีสิ่งใดอยู่นอกจากเขาสัมผัสความหวาดกลัวเริ่มปรากฏขึ้น นี่มันวิชาแบบไหนกัน ดวงตาเขาหวาดกลัวรีบถอยแต่เขาไม่ได้เร็วไปกว่าโลกที่กำลังแตกสลาย ดวงตาซ้ายวังหลินค่อยๆปิดลงข้าไม่เชื่อทั้งหมดหลอกลวงชายวัยกลางคนหันไปมองท้องฟ้าที่กำลังตกลงมาและส่งกำปั้นออกไปเกิดเป็นเสียงดังสนั่นแต่เขาไม่สามารถหยุดอะไรได้เลย นาทีต่อมาโลกบีบตัวเองลงอย่างต่อเนื่องจนเหลือพื้นที่เพียงไม่กี่พันฟุต ชายวัยกลางคนยกแขนขึ้นมาเพื่อค้ำยันฟ้าดินสีหน้าท่าทีเขาบิดเบี้ยวจากความเจ็บปวดที่กำลังต่อต้าน ทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกลวงสองเข่าของเขาพังทลายและคุกเข่าลง โลกถูกบีบรัดจนกระทั่งเหลือความสูง ไม่กี่พันฟุตเท่านั้น ข้าคือลูกของเยโมข้าถือกำเนิดขึ้นมาจากแกนโลหิตจากศีรษะเขา ข้าไม่แพ้ ผู้อ้างตนเป็นลูกของเยโมคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวดสองแขนระเบิดโลกมืดลงและปิดสนิทไม่มีช่องว่างเหลืออยู่แม้แต่เพียงเศษเสี้ยวหากมองไกลๆดวงตาซ้ายของวังหลินก็ปิดลงอย่างสมบูรณ์จากนั้นร่างกายนั้น ก็กระพริบและหายเป็นละออง ความฝันสิ้นสุดเมื่อความฝันจบลงโลกก็เรือนหายไป พวกเขายังอยู่ในอวกาศด้านนอกค่ายกลกงล้อ เซียนนับหมื่นกำลังเฝ้าดูต่างก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จากมุมมองของแต่ละคน ลูกของเย่โม่หยุดชะงักอยู่ตรงนั้นและเริ่มคำรามด้วยความเจ็บปวดไม่มีสิ่งใดเบื้องหน้าเขา วังหลิน ก็ยืนหลับตาห่างไปประมาณหลายหมื่นฟุตหลังจากนั้นไม่ถึง10ลมหายใจ วังหลินก็พลันลืมตาตื่นดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและจิตสังหารสองเท้าก้าวออกไปดุจอุกกาบาตกระบี่โลหิตปรากฏขึ้นในมือขวาทันทีที่วังหลินเข้าใกล้ลูกของเย่โมตอนที่ลูกของเย่โมลืมตามาและเผยอาการงุนงงวังหลินฟาดฟันด้วยกระบี่โลหิตร่างอีกฝ่ายก็ถูกหั่นเป็นสองท่อนแม้แต่ตอนกำลังตายสายตายังคงสับสน ร่างสองส่วนเปลี่ยนกลายเป็นหยดโลหิตสีม่วง8หยด ลอยเข้าหาวังหลินและเข้าไปในหน้าผากวังหลินเหน็ดเหนื่อยมากหลังจากได้รับ8โลหิตมาเขาไม่ได้ดูดซับในทันทีแต่ก้าวเท้าอีกครั้งเข้าหาค่ายกลกงล้อ พอเขาเข้าไปในค่ายกลได้สำเร็จ จึงไม่สามารถระงับอาการบาดเจ็บได้อีกต่อไป และกากโลหิต วังหลินนั่งลงข้างสื่อจือเฟิงและเริ่มฟื้นฟูการต่อสู้ก่อนหน้าอันตรายมากการสังหารลูกของเย่โม่นั้นเป็นงานยากยิ่งสำหรับวังหลินหากไม่ใช่คันสอนหลีกวงแม้เขาจะชนะมาได้แต่ก็ต้องบาดเจ็บเพราะวิชาผ่าสวรรค์อันน่ากลัวนั้น วิชาผ่าสวรรค์ยังคงทำให้วังหลินรู้สึกหวาดกลัวเส้นโลหิตยังคงอยู่กลางหน้าผากทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความฝันยุคโบราณนั้นเป็นเรื่องจริงเขาเกือบจะถูกแยกเป็นชิ้นๆและถูกสังหาร ตอนนี้เราเซียนดินแดนชั้นนอกหลายหมื่นคน เห็นเขากำลังฟื้นตัวเองผ่านไปสักพักจึงเกิดเสียงคำรามเต็มไปด้วยจิตสังหารมันบาดเจ็บมันกำลังฟื้นฟูนี่เป็นโอกาสที่ดีสุดเมื่อมันบาดเจ็บค่ายกลกงล้อจึงไม่อาจทำงานได้อย่างสมบูรณ์ทำลายค่ายกลและสังหารมัน เหล่าเซียนนับหมื่นกำลังเลือดร้อนเมื่อเห็นวังหลินบาดเจ็บทั้งหมดพุ่งเข้ามาหาวังหลินที่อยู่ในค่ายกล ขณะที่เราเซียนโจมตีอย่างบ้าคลั่งค่ายกลรับการโจมตีและเกิดการบิดเบี้ยว สื่อจือเฟิงนั่งข้างวังหลินด้วยแววตากังวล ด้านนอกค่ายกลนั้นเซียนขั้นที่3จำนวน5คนซึ่งมีอาการบาดเจ็บกำลังกัดฟันและทะยานออกมา พวกเขาเริ่มโจมตีกระหน่ำใส่ค่ายกลโดยวิชาเพลิงนรการ ค่ายกลก็เริ่มสั่นสะเทือนดวงวิญญาณธาตุนับไม่ถ้วนผลักดันค่ายกลเพื่อสะท้อนการโจมตีทำลายล้างทั้งหมดทว่าในขณะที่สื่อจือเฟิงเป็นกังวลมู่ปิงเหมยและสตรีชุดชมพูเองก็กังวล วังหลินก็ลืมตาตื่นแม้ข้าจะบาดเจ็บข้าก็ฆ่าพวกเจ้าได้ไม่ยาก วังหลินระงับอาการบาดเจ็บก่อนจะสร้างผนึกขึ้น กงล้อจงปรากฏและหมุน วังหลินคำราม ใส่พลังเข้าไปในกงล้อนั้น พร้อมกับกงล้อปรากฏด้านนอกค่ายกล กงล้อนี้มีดวงวิญญาณธาตุนับไม่ถ้วนกำลังผลักดันให้มันหมุน มันมีพลังมากพอจะเปลี่ยนแปลงการทำงานของโลกใบนี้ ขณะหมุนจึงระเบิดพลังแห่งความตายออกมาด้วย เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทั้งหมด สั่นสะท้าน ร่างกายระเบิดจนแหลกเละ ดวงวิญญาณดั้งเดิมถูกดูดซับให้กลายเป็นทาสรับใช้ เพื่อหมุนกงล้อต่อไป เซียนดินแดนชั้นนอกหลายหมื่นคน ต่างก็ถอยร่นด้วยความหวาดกลัวพริบตาเดียว กงล้อหมุนไปได้ถึง3 รอบ เหล่าผู้คนตายไปมากมาย เซียนดินแดนชั้นนอก ยามนี้ สติกระเจิงไปหมด พวกเขาทะยานหนีและไม่กล้าแม้แต่จะหันมามอง วังหลินก็พลันยืนขึ้นแล้วสะบัดมือ หยดโลหิตเทพปรากฏขึ้นมาจากกลางหน้าผาก ปรากฏคันศรหลีกวง วังหลินลังสายคันศรจนเต็มเหนียว แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่แววตามองไปยังอวกาศด้านนอกของค่ายกล ก้าวเท้าไม่ก้าวข้าจะสังหารเจ้าอีก พอเอ่ยแบบนั้น คลื่นดังกึกก้องอยู่นอกค่ายกลระยะพันฟุต ปรากฏราชันขึ้นมา เขามองวังหลินและคิดอยู่นานจึงจากไป หลังจากราชันจากไปวังหลินก็เก็บคันศรหลีกวง อาการบาดเจ็บเขาย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิม โลหิตไหลออกมาจากปากและนั่งลง กาลเวลาไหลดุจสายน้ำพริบตาเดียวก็ผ่านไปอีก9 เดือน ช่วงระยะเวลา9 เดือนนี้ไม่มีเซียนดินแดนชั้นนอกคนใดก้าวเข้ามาได้ สื่อจือเฟิงอุ่นสุราหลายรอบ แต่เขาไม่เคยดื่มมันอีกเลย จากนั้นผ่านไปครบ1 ปี สื่อจือเฟิงมองวังหลินโดยแววตาที่เกินจะอธิบายก่อนจากไป ต่อจากนางคนที่มาหาวังหลินคือ สตรีชุดชมพู โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ